เจ้านี่เจ้า <laughs> อย่างนี้ได้ปลานิลใหญ่ เนาะตะกี้ก็ได้ปลาสะเด็ดใหญ่เจ้านี่ลืมไทยครับพ่อ นี่ เดี๋ยวเด้อ โดดไปอย่าป้นจำมาพี่ก่อน นี่ได้แล้ว สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า วันนี้หญิงหนึ่งปลามารุ่นป่าหมายเดิมกับน้ำน้องอีกรอบในวันที่สองนะเจ้าเนาะ วันนี้นี่ป่าค่อนข้างเงียบเจ้านี่ แต่ก็พอได้อยู่เนาะ หมายอื่นอาจจะบ่ฮู้ว่าจะได้ก็แต่หมายอีกนึงนี่เงียบเจ้านี่ น้ำมันบ่ค่อยไหลตัวใดเจ้านี่ นี่เนาะ <laughs> อุกลำไปหรือเปล่าหญิงหนึ่งกะหึ่งปลาหลิมไม่อยู่เจ้านี่ นี่เนาะ เมื่อกี้หญิงหนึ่งก็ได้ละตัวหนึ่งแต่ตัวน้อยหน่อยบ่พอใหญ่เจ้า หลังจากได้ปลาหลิมกับปลาปีก จะปลาปีกเจ้าปลากระมังเนาะหรือว่าปลาหวี อีกหนึ่งก็ เลยเริ่มเปิดคลิปให้ดูนะเจ้าเนาะแต่เจ้านี่ก็ได้แค่ปลาเนื้อนวลเจ้า ปลาเนื้อนวลก็เข้าหมป้อเป็นฝูงตัวได้ กันตัวสองตัว นี่คนยกจำก็เริ่มมาเยอะแล้วเจ้านี่ เอาไปจะได้กันก็ เนี่ย ได้อยู่ กันตัว ไม่ค่อยเยอะเจ้าตอนนี้ นะยายคนนั้นไปก็ยกมอง แค่เจ้าบอกเยอะมันรุ่นด้วยกันเลย เอาได้แล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัว รุ่น ตัวเดียวแต่เจ้า เนี่ยฝูงปลาสร้อยเนี่ยเจ้านี่ เข้ากับตัวสองตัว เหมือนจะมีปลาสร้อยมาโดดให้เห็ดเตือ เปิดคลิปขอให้ได้ฝูงปลางามๆโดดงามๆมาพอสัก ฝูงเน้อ ปลาดังออกโคข้างอย่างหนึ่งนี่เจ้านี่ นี่เนาะ บเอาอะ ในอีกหนึ่งก็ได้ปลาสะเก็ดเนี่ยออกโคนี่มา
มองห่าง ป๋าสี่เส้นกึ่ง
ไปนู่นแล้วไงหัวมันโดนกล้องนะเจ้า ก่อยยก โดดออกปุ่นไปเหี่ยปลาสร้อยอันมน ได้กับปลาเนื้อนวลเจ้านี่
จำสุ่มไว้เฮ้ย จำสุ่มไว้
ปลายัง ปลาสลากนะจ๊ะ ปลาสลาก ตรงนี้ปลาสลากนักจัง แต่ถ้านักแต่นี่ก็เข้ากำฝูงกันนะ นี่เข้ากำตัวสองตัวนะ แต่ก็เข้าบ่อย อึบอึบอึบกี่ตัว กี่ตัว หนึ่งตัว หลายตัวสองตัวเจ้า งอน ลมก็ลมจนนี้ มีลมแต่ไม่มีฝน ครึ้มอยู่เจ้าแต่บ่มีฝนฝนยังไม่ตกจ้ะเนาะ ไม่งอน โอ้ยไปนู่นแล้วไง ตัวอุตส่าห์สวยยก นี่สามตัวเจ้า โอ้ปลามาแล้ว มันยังเก็บป่านี่ก็นี่ป่าสไต นี่ช่วงนี้มีเยอะ บ้านอย่างหนึ่งราคาดีเจ้าป่านี่ กิโลละ100 บาท โอ้ยไปแล้ว ตัวเบลอเลย โอ้ยป่านั่นก็ลุดไปเหีย มันจะลอยนี่จน เก็บปลากระดีนี่ สลัด เช็คจำมันก็ จำพุดนี่ ตุกนี่หนึ่งหู จำมันนะเจ้าเนาะ โดดต่างๆกันเป็น สไปจ้ะ เอ้ย ตุ่มเสร็จแล้ว ตัวน้อยมันได้เนี่ยโอ้ยหลายตัวอยู่เจ้า สี่ตัว อีกา นี่ รุ่นกำลังประมาณสัก15-16เจ้า ป่าเนาะ โอ้ไปปุ่นหมด เหลือสักตัว ช่วงนี้ตัวใหญ่บ่ค่อยเยอะแล้วเจ้าส่วนมากจะเป็นปลาสร้อย รุ่น15-16เนี่ยเนาะ <laughs> ตัวใหญ่บ่ค่อยเยอะละ โอ้นี่ปลาตูบ ปลาสร้อยนวลๆเจ้า ตัว อาหารละหนึ่ง ตัวเท่านั้นก็จะไปที่นี่เยอะใจ นวล เล็กๆผสมหน่อยจะในวันนี้ ผมพอใหญ่เนาะ วางมันมือหน่อยสุ่มยกปลาใหญ่เจ้า ล้อมออกหัวใกล้ๆก็ยก หนึ่งตัว ตัวเท่านั้น เนี่ยมันใจป่าแน่นอนนะเจ้านี่มันโดดได้เจ้าเนี่ย มันคล้ายแต่ว่ามันโดดได้ ป่าแน่นอนนี่มันโดดบ่ได้นะ นี่บัดใจ ป่าลองฟังปุ่นเจ้าทำมันเป็นยกเอายกเอา ป่าตัวน้อยนะเจ้าเนาะ ล่ม โดดโดด สักตัวตัวนี้ ยาวๆไปเลย จะได้เห็นข้อเท็จจริงว่าป่ามีบ่มี ต้องพูดขอต้องพูดบนโยก โดนขาดจำแล้วได้กู ที่ตัวใหญ่ขึ้นนี่ เหมือนมันโดนขาจำอย่างนึงอ่ะ กลางปีกนี่ได้ยังไง ไม่จำ โอ้เจ้านี่ โอ้ใช่ อาจจะไกลเกินไปมันแบบสะดุ้งเข้ามาตั้งที่ สะดุ้งไปทางอื่นจ้ะ โอ้ สไตล์ ตัวใหญ่ สองตัวหลอดไปเกิงแล้ว
อย่าง เออก็มองเนี่ย ก็ไก
โอ้ปลากระตูบ ใส่โอเคเลยตัวนี้ ปลาสตูบหรือปลากาเนาะทางอีสานเป็นห้องปลากา มันหนึ่งห้องปลาสตูบเจ้า ภาษากลางก็ปลาหมอช้างเหยียบเนาะ ลังวางทางป่ามาออกข้างๆก็เลยยกออก แต่บอกมันมีตัวเดียวแต่ตัวอยู่เจ้า สองตัว ปลาสไตกับปลาสร้อย รถอะไรเนี่ย รถเลย ลมก็ลมเจ้า โอ้ย ตัวใหญ่มากของเขาโอ้ปลาซิวตัวใหญ่ขนาด ว้าว ปลาซิว อืม โอ้ยกุ้งหลอดโอ้ยอยู่ ลมเจ้าดู ลมส่งตูดปลาตัวนั้นเข้าหูพอดีเลย หลอดทะลุรูไปเลยเจ้า มองมันก็ได้คน <coughs> ประจำมันเลย จำเขาเป็นเตือเจ้า ลมแรง เสีย ขวดอย่างนั้นนะหมอ ตัวสองตัวเจ้านี่ อยากได้ตัวใหญ่ๆเข้าจำไม่พอ ก่อนเปิดคลิปตะกี้นึงได้ปลาลิมเจ้านี่ นอกจากปลาลิมก็ได้ปลาหวีเนาะ ก็เลยอดใจไม่ได้ที่จะเปิดคลิปให้ดูบรรยากาศ พอเปิดคลิปปลาก็หายไปไหนหมดโอ้โห คือป่ามันไปเยอะเหมือนตะวาเนาะตะวาว่าไม่ค่อยเยอะแล้วแต่ก็ยังเยอะกว่านี้เจ้า นี่ปลาเข้ากำตัวเจ้านี่ แถมตัวเล็กอีกแต่ว่านี่ตัวใหญ่เนาะ ลุบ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  โอ้นึกว่าหาย โอ้ยแซ่บ เสียบมาอีกแล้ว โอ้ได้อยู่สองตัว ใครก็ได้จะเอี้ยเจ้านี่วันนี้ นี่นั่งเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนนะเจ้าเนาะ วันนี้ป่ามาถึงกับเยอะ มาเยอะเจ้าป่าก็ตัวพอใหญ่เต่าตัวว่าตัวนี้ ตัวประมาณเนี้ย รุ่นอายุ15-16เนี่ย นี่เนาะ เดี๋ยวถ้าได้ตัวใหญ่อย่างหนึ่งจะถ่ายทำให้ดูใหม่เจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งตัว แล้วก็อยากจะช่วยสนับสนุนก็สามารถดูดีไปได้นะมาให้ได้นะเจ้าเนาะ รวมทั้งสมัครโปรแกรมสมาชิกของหญิงหนึ่งเจ้า จะได้ประพาสคลิปใหม่ๆ แล้วก็กลยุทธ์เทคนิคในการยกยอต่างๆอยู่ในคลิปเก่าๆก็มีเยอะนะเจ้าเนาะ ใครสนใจหรือเพิ่งกำลังติดตามหญิงหนึ่งก็ อยากเข้าไปดูคลิปเก่าๆก็สามารถ สนับสนุนได้เจ้า ร่วมสนับสนุนจะได้เห็นบรรยากาศเก่าๆ ช่วงหลายปีก่อนที่หญิงหนึ่งเริ่มทำคลิปยกยอมาให้ดูนะเจ้าเนาะ สมัครโปรแกรมสมาชิกได้ตรงคำว่าสมัครนะเจ้า อ่ะได้หนึ่งจะยกส่งท้ายอีกหนึ่งที่ ล่ม โดดด้วยพอก็ยังดีมันโดดเลย หนึ่งตัวป่านวลๆเจ้าป่านี้มันจำโดดอยู่เลย เจ้าโอ้โอเคเจ้าหลอดในนี้เจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวติดตามยิงใหม่คลิปหน้าเจ้า ผมจำนี่กำเตเจ้านี่เจ้ายิงได้ปลานิลใหญ่ เนาะตะกี้ก็ได้ปลาสะเด็ดใหญ่เจ้านี่ลืมไทยครับพอ เดี๋ยวเด้อ โดดไปอย่าป้นจำมาที่ก่อน นี่ได้แล้ว ใหญ่ปอปะไหนตัวเลยเจ้านี่ นี่ กว่าจะเลี้ยงไว้ท่านผู้ชมได้พอเจ้า นี่เนาะ ต้องสุ่มเงียบยกเอาเจ้าถ่ายคลิปไปมันบักเข้าเนาะ เจ้าเก็บมาฝากเจ้ามาดูสรุปผลงานของหญิงหนึ่งนะเจ้าเนาะ นี่ หญิงหนึ่งได้ปลาหลิมใหญ่เจ้านี่โอ้ยเสียดายหญิงหนึ่งเก็บกล้องแล้วอ่ะหญิงหนึ่งถึงได้อ่ะดู เข้าจำมวนขนาดเลยแล้วตัวนี้ได้แต่เจ้าเจ้า นี่สรุปผลงานที่เหลือเนาะว่าปลาดุกนี่ตัว นี่ค่ะนี่ หมอนหมานอยู่เจ้านี่มัน มีเปเทงให้ดูใส่กระถางสีเนี่ยเจ้า นี่ปลาสร้อยนี่หนึ่งก็ขายไปพองละ ขายไปอยู่ เกือบ8 กิโลเจ้านี่ เลยเหลือมาเมื่อกี้เนาะ แค่เจ้าสรุปผลงานแค่วันนี้หมอนหมานอยู่เสียดายช็อตเด็ดปลาลิมเข้าจำไม่ได้สักกำ นี่เจ้าเนาะ เจ้าถ้าใครได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยีหนึ่งตัวเจ้าเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าติดตามยีหนึ่งใหม่คลิปหน้า